สิ่งที่น่าทึ่งก็คือไวรัสชนิดนี้ จะมีปฏิกิริยากับคนที่เซลล์กิฟต์ถูกกระตุ้นแล้วเท่านั้น คนธรรมดาถ้าได้รับไวรัสชนิดนี้เข้าไป ก็จะเจ็บป่วยเล็กน้อย แล้วก็จะหายไปเองในเวลาไม่นาน ส่วนกลุ่มคนที่เซลล์กิฟต์มีวิวัฒนาการ ไวรัสชนิดนี้จะเข้าไปทำลายสมองพวกเขา อย่างรุนแรง
นี่คุณฉีดไวรัสใส่เขาเหรอ
เขาทำความผิดโทษฐานที่ใช้พลังพิเศษทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บและนี่คือการลงโทษ ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว การจัดการแบบเดิมๆใช้ไม่ได้อีกต่อไป ต้องขอบคุณคุณนะ ที่ทำให้เราพบนวัตกรรม ที่จะควบคุมคนอย่างพวกคุณได้ง่ายแล้วก็เปลืองแรงน้อยลง
ผมไม่ได้ทดลองเพื่อได้สิ่งนี้นะ
คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ทางกระทรวงตอบรับแนวคิดของคุณแล้ว แล้วก็คิดต่อยอดไปว่าเราควรจะต้องเจาะจงกับกลุ่มเยาวชน เราจะกระตุ้นพลังพิเศษ และควบคุมพวกเขา ผ่านห้องเรียนที่ต่อจากนี้ไปเราจะเรียกว่าคลาสกิฟ และตัวคุณเอง ก็ต้องใช้ศักยภาพและความรู้ที่คุณมี ช่วยเราในโครงการนี้ เป็นไง คุณจะได้เปลี่ยนแปลงประเทศนี้แล้วดีไหม
คุณจะให้ผมสร้างเด็กที่มีพลังพิเศษขึ้นมาในขณะที่คุณเพาะไวรัสไว้ทำลายพวกเขาเหรอ นี่มันการเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรอ่ะ
สู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่ยังคงมีความสงบเรียบร้อยไง
ผมไม่มีวันยอมให้ศักยภาพของผมไปเป็นฟันเฟืองของความบิดเบี้ยวอย่างนี้หรอก
ถ้าคุณตกลง คุณและประเทศก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน ไอ้การทดลองของคุณ ยังไงคนของผมค้นพบได้อยู่ดี ดังนั้น ถ้าคุณปฏิเสธเรา ตัวคุณนั่นแหละ ที่จะหมดประโยชน์ให้ประเทศนี้ต้องเก็บคุณเอาไว้ต่อไป ผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ ว่าคุณคิดให้ดี ว่าคุณจะเอาคลาสกิฟ หรือว่าเอาไวรัส
เวลามึงอยากทำได้สำเร็จอะ มึงจะพุ่งชนอย่างเดียวไม่ได้ มึงต้องมีถอยบ้างมียอมบ้างมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะแต่อย่างน้อยมึงก็ไม่แพ้ตั้งแต่เริ่มแบบเนี้ย